OnePlus 5T นะครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยจะมีหน้าจอ 6 นิ้วแบบไร้ขอบ แล้วก็จะมีการอัปเกรดกล้องใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ หน้าจอนะครับจะใช้แบบ Optic AMOLED ขนาด 6 นิ้ว ในอัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 835 GPU จะเป็น Adreno 540 RAM จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือ 6 GB และ 8 GB ROM ก็จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือ 64 GB และ 128 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 1.7 และอีกกล้องหนึ่งนะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 1.7 และจะมี Dual LED Flash นะครับ กล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 2.0 มีปุ่มสแกนนิ้วมือและปลดล็อกด้วยใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth 5.0 4G LTE USB Type-C และยังมีช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะมีความจุ 3,300 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวแบบ Dash Charge ของ OnePlus นะครับ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 7.1 Nougat ถูกครอบทับด้วย Oxygen OS โดยราคาของ OnePlus 5T นะครับ รุ่น 64 กิก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 16,400 บาท ส่วนในรุ่น 128 กิก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 18,300 บาทครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่าย OnePlus 5T ในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะครับ ในสหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะขยายออกไปจำหน่ายในประเทศอื่นๆต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ